สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ How to รอดโควิดช่วงสงกรานต์ 7 สิ่งที่จะทำให้เรารอดจากโควิด และไม่พาโควิดไปหาผู้อื่น มีอะไรบ้าง 1. ฉีดวัคซีนโควิดให้ครบอย่างน้อย 3 เข็ม 2. ใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ 3. สเปรย์ เจลแอลกอฮอล์อย่าได้ขาด ใช้ทุกครั้งก่อนและหลังการสัมผัสสิ่งของที่เป็นสาธารณะ 4. เลี่ยงการเดินทางในที่ที่มีคนจำนวนมาก 5. ตรวจ ATK ทุกครั้ง ก่อนเดินทาง และก็หลังจากการเดินทางกลับจากภูมิลำเนา 6. เว้นระยะห่างจากคนในครอบครัวสักนิด ในกรณีที่ต้องไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ตามธรรมเนียมทางภาคกลาง อาจใช้กระบวยในการช่วยเว้นระยะห่าง หากเป็นทางภาคเหนือ อาจต้องเตรียมอุปกรณ์ในการพรมน้ำขมิ้นส้มป่อย แทนการลูบศีรษะ เพื่อลดการสัมผัส 7. ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน และจัดพื้นที่รับประทานอาหารให้กว้างขึ้น เพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อระหว่างการสนทนาช่วงรับประทานอาหาร ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มยุทธศาสตร์และพัฒนาองค์กร และกลุ่มพัฒนาและบริหารยุทธศาสตร์ค่ะ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้